ไปดูที่ฉะเชิงเทราบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่น2กลุ่มที่นัดเคลียร์กันเขาบอกว่าสารตั้งต้นจริงๆคือปัญหาเรื่องผู้หญิงนะ
ค่ะ
เคลียร์เรื่องผู้หญิง แล้วกลายเป็นว่าภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับร้านอาหารริมถนนบางนาตราด
ค่ะ
ในพื้นที่ของบางปะกงนะฮะ มี4คนนะฮะอันนี้คือกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่บางปะกงนะครับที่เขานัดเคลียร์กับกลุ่มวัยรุ่นพานทองชลบุรีฝั่งนู้นเนี่ยยกพวกมาหาถึงที่เพื่อมาเคลียร์เรื่องผู้หญิงกันแต่ปรากฏว่าฝั่งเนี้ยฝั่งบางปะกงเนี่ย ยับเลยนะฮะตายไป1ศพ สาหัสเข้าขั้นโคม่าเนี่ย2 แล้วก็บาดเจ็บไม่มากอีก 1โอ้โห
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมครับตำรวจสภ.บางปะกงไปตรวจสอบเมื่อคืนนี้นะครับตรงจุดเกิดเหตุร้านตามสั่งริมถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่44นะฮะ เอาคนตายก่อนคนตายเนี่ยเป็นเด็ก17ชื่ออภิวัฒน์นะครับโดนยิงเข้าหัวแล้วก็ลำตัวด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยน้องในร้านเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ย คุณผู้ชมเด็ก13เองนะ
ค่ะ
ถูกยิงเข้ากลางหลังไปคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอายุ16ชื่อพงพันธ์ถูกยิงกลางหลัง สองคนนี้ที่ถูกยิงเข้าหลังเนี่ยสาหัสทั้งคู่นะครับแล้วก็มีนายธีรพัฒน์อายุ22ปีถูกฟันเข้าแขนซ้าย เนี่ยฝั่งบางปะกงตายไป1เจ็บอีก3ในขณะเดียวกันเจ้าของร้านอาหารนะครับให้ข้อมูลมาแบบนี้คุณคำพลอยท่านนี้นะฮะก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงปืน3นัดนะฮะก่อนจะมีกลุ่มคนเจ็บวิ่งเข้ามาหลบในร้านบางคนเนี่ยก็เห็นนะฮะว่าล้มฟุบหมดสติอยู่กลางถนนเลย แต่บางคนมาฟุบที่โต๊ะนั่นก็คือเด็ก13เมื่อสักครู่นี้
อืม
เนี่ย13โดนไล่ยิงอ่ะคุณตาลส่วนกลุ่มก่อเหตุก็บอกพอจะเห็นบ้างนะครับมากันเป็น10คนหลังจากก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วนะฮะก็คือกลุ่มพานทองชลบุรีนั่นเองทีนี้ กลุ่มคนเจ็บเนี่ยที่ยังพอให้การได้นะฮะเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าไอ้กลุ่มคู่กรณีกันที่บุกมายิงเนี่ยเป็นวัยรุ่นแถววัดศรีอยู่ที่พานทองชลบุรีนะครับมีปัญหาโพสต์ด่าทอกันในโซเชียลมีเดียเรื่องผู้หญิงแล้วก็บานปลายถึงขั้นท้าทายกันก่อนจะนัดเคลียร์ปัญหาคือให้ฝั่งพานทองเนี่ยมาเคลียร์ที่บางนาตราดได้เลยที่บางปะกงนะฮะแต่ยังไม่ทันได้เคลียร์เขาบอกว่าฝั่งนู้นมาเนี่ย เอาปืนมานะฮะแล้วก็ยิงใส่พวกเขาฟันใส่พวกเขาแล้วก็หลบหนีไป คุณผู้ชมล่าสุดตำรวจใช้เวลาไม่นานนะครับพอรู้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาไปตามตัวมาได้นะฮะ เบื้องต้นมือยิงเนี่ยคนที่มีอาวุธปืนนะครับชื่อชัยรัตน์อายุ19นี่ไปลากคอมาเลยนะฮะ ตำรวจคุมตัวนอกจากชัยรัตน์แล้วเนี่ยยังมีกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงที่เป็นของพานทองชลบุรีอีกประมาณ10กว่าคนนะฮะเอามาทั้งหมดเลยเพื่อเอามาสอบปากคำไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะฮะแต่สอบก่อนซึ่งทีนี้คุณผู้ชมครับตำรวจบอกเขาได้หลักฐานมาตัวหนึ่ง มันคือภาพกล้องหน้ารถของพลเมืองดีแล้วกันเขาไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะเขาขับผ่านตอนที่มันไล่ยิงกันนี่
ค่ะ
เดี๋ยววนดูอีกทีนะฮะเขาขับมาเนี่ยตรง ถนนคู่ขนานด้านซ้ายสุดเห็นไหมฮะ
อือฮึ
อภิวัฒน์เนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็มีเด็กคนอื่นๆที่โดนยิงด้วยเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่นะครับ นี่และนี่คือชัยรัตน์มือปืนนะฮะแหมชี้เจอหมดเลยภาพมืดสักนิดหนึ่ง ทีนี้หลักฐานตัวนี้คือเป็นหลักฐานในการจะมัดตัวเด็กแต่ละคนเลยนะฮะว่าใครก่อเหตุอะไรยังไงบ้างทีนี้ตัวชัยรัตน์ครับคุณผู้ชมมือปืนนะฮะเขาบอกงี้ เขายอมรับเลยว่ามีปัญหาเรื่องผู้หญิงแต่ยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะฮะแต่เขาบอกปัญหาเริ่มต้นเนี่ยสารตั้งต้นคือผู้หญิงฮะ
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้ทางฝั่งเพื่อนๆเขานะฮะก็มีการชักชวนเขาให้ เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ไปเคลียร์ปัญหากันแล้วปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บที่บางปะกงเนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายตรงข้ามรุมเข้ามาทำร้ายเพื่อนเขาก่อนนะฮะทำให้เขาเองต้องยิงปืนขึ้นฟ้า
ค่ะ
ยิงขึ้นฟ้า ยิงขึ้นฟ้านะฮะแต่ตายไป1โคม่าอีก2นะครับ
ค่ะ
เจ้าตัวบอกยิงขึ้นฟ้านะฮะลองฟังนิดหนึ่งครับ
คือจอดมาถึงอะเขามาตะลุมบอลเพื่อนผมเลยมันฟันเพื่อนผมครับ
ฟันก่อนใช่ไหม
ครับ ก็คือจอดมาถึงอะเขามาตะลุมบอลเพื่อนผมเลย
เออ
เห็นเขาบอกว่ามีสามนัดก็แสดงว่าพวกเขาก็ต้องยิงสวนผมมาบ้างนะ
อ่า แต่เรายิงกี่นัด
นัดเดียวเว้ยเหมือนเขาอยากลองของอะ
ลองของ
ใช่เขาบอกไม่รู้จักว่าสีเลยตึงจริงเปล่าแต่น้องผู้หญิงเขาบอกแล้วว่า พวกผมเป็นยังไงเป็นยังไงเขาก็บอกอยากลองอยากลองอย่างเดียว เขาก็เอาเฟซผู้หญิงโทรมาท้าเพื่อนผมเดียว พวกผมรวมๆแล้ว5 คนครับ ตอนก่อเหตุ
ตำรวจยังสอบอยู่นะฮะแต่ชัยรัตน์บอกกลุ่มเขาเนี่ยมี5คนส่วนเขาเนี่ยไม่ได้ยิงใส่คนเลยนะ
ค่ะ
ยิงปืนขึ้นฟ้านะฮะแต่ปรากฏเนี่ยมีศพนะฮะและศพเนี่ยคือถูกยิงด้วย
อือฮึ
เด็ก13กับ16ก็ยังโคม่าอยู่นะครับถูกยิงเข้ากลางหลังเลยเดี๋ยวตำรวจจะขยายผลต่อนะฮะว่านอกจากชัยรัตน์แล้วเนี่ยมีใครเกี่ยวข้องกับการยิงหรือเปล่า
อื้อฮือ
โอ้โหอายุแค่นี้เองนะ
อ้อ